ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับผม nine-sai-free ในวันนี้ผมจะมาสอนทำฟาร์มเห็ดนะครับผมสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็มาดูคลิปนี้กันได้นะครับผมก็เป็นฟาร์มเห็ดแบบง่ายๆเลยนะ ก็แบบมีเห็ดกินตลอดชาติตลอดปีแบบจนทศวรรษ ขั้นแรกเราจะต้องมีเชื้อราก่อนนะครับผมขั้นแรกก็ต้องมียีสต์ก่อนนะ อะฮะไม่แน่ใจว่ามันเรียกอะไรนะครับผมชื่อภาษาอังกฤษนะแต่ผมขอเรียกว่ามันว่ายีสต์ก็แล้วกันนะครับผม แล้วเราก็เอาเห็ดที่อยู่ในโลก ปกตินะครับผมขอย้ำนะอยู่ในโลกปกติ ถ้าเป็นเห็ดในนรกอาจจะปลูกอีกวิธีหนึ่งนะครับผมผมรู้แค่นี้นะครับผมถ้าเป็นเห็ดในนรกอาจจะแบบใช้วิธีอีกวิธีนึงครับผม และใช่ครับเชื้อรามันสามารถแพร่กระจายได้นะครับผมถ้าเราวางไว้กับพื้นไม้อย่างนี้ไม่ใช่พื้นไม้พื้นดิน มันจะเกิดการแพร่กระจายนะครับผม แล้วก็เห็ดสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะมันไม่สามารถปลูก ในหญ้าปกติได้นะครับผม โอเคนี่เราจะปลูกได้แค่นี้นะ บนนี้นะครับผมแล้วก็ ใช้ bone meal สักครู่นะผมหา bone meal ไม่เจอเจริญพรงั้น Perfect นี่นะครับผม เราก็จะได้เห็ดแล้วนะเราก็สามารถทำปั๊มฟาร์มเห็ดไปได้เรื่อยๆนะครับผม เรากินหมดต้นเลยก็ได้นะเอาไปเผื่อแผ่เพื่อนในโหมดเอาชีวิตรอดกับเพื่อนก็ได้ เอาไปแจกคนทั้งเซิร์ฟยังได้คิดดู คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารนะแต่เห็ดมันไม่ย่อยสลายนะครับผม ใช่คุณก็แค่ครับไม้อะไรพวกนี้มานะ ไม่ใช่ครับไม้ดิครับถ้วยนะแล้วก็กินได้ตลอด ชีวิตเลยนะครับผม โอเค นี่ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ นี่นะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่าปลูกวิธีเดียวกันหรือเปล่าแต่ผมน่าจะคิดว่าอย่างนั้นจริงๆด้วยปลูกวิธีเดียวกันนะครับผม แต่สายพันธุ์นี้มันจะให้ผลผลิตที่น้อยกว่านะครับผม สีน้ำตาลผมไม่แนะนำให้ปลูกนะครับผม ผมแนะนำให้ปลูกสีแดงนะครับผมเพราะสีแดงได้ผลผลิตเยอะกว่า ใช่แล้วก็มันก็แล้วแต่คนอีกอะเพราะว่า ก็มีคนที่ชอบไม่เหมือนกันนะใช่แล้วก็ถ้าเป็นเห็ดในนรกนะครับผมแป๊บนึงนะทุกคนเย็นๆนะ ผมจะเข้าไปในนรกแป๊บนึง โอเคเอาบล็อกobsidian มาโอเค let's go มาเอาไฟเช็คมาแบบเลท่อมา จากนั้นก็ปบปบปบ วางถูกแหละไม่ค่อยได้ไปแล้วนรก ไปนรกกันเถอะ โอ้ย เดี๋ยวผม เดี๋ยว อยู่ไหน ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยว กูมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย What the fuck? เดี๋ยว What the fuck is that? How did, what the is that? เฮ้ย เดี๋ยว ตูมาเกิดที่ไหนวะเนี่ย ผมมาเกิดที่ไหน ผมต้องการคำตอบ โอ้ boy ผมมาเกิดที่ไหน ไอ้ตัวอะไรมันร้อง Oh my god. What the fuck is that? โอเค คลิปนี้จะมีคำหยาบไหมนะครับ แล้ว เอาจริงดิ มึงให้ผมมา generate ที่ไหนวันนี้ ในชีวิตจริงก็จะเอาชีวิตรอดกันไงวะเนี่ย โอเค แต่อย่างแรกเลยนะ ผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ขึ้นมาถึงชั้นบรรยากาศ โอ้ ทะลุแผ่นดินมาแบบหลีท่อ โอ้ แล้วปัญหาคือผมจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย โอ้ เอาเป็นว่าช่างหัวเรื่องวิธีกลับบ้านนั่นก่อนเถอะนะ ฮะครับผม ก็ส่วนเห็ดในนรกอะนะ อ๋อ รู้สึกว่ามันจะมีดินของนรกนะ แต่รู้สึกว่าจะขุดไม่ได้นะครับผม จริงๆ เห็ดมันก็น่าจะโตในนี้ได้แหละ ถ้าเป็นหินนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมรู้แค่วิธีการปลูกเห็ดในโลกนะ เพราะผมคือชาวสวนในโลกยังไงล่ะ ที่ช่างหัวมันก่อนเถอะ โอเค เอากระดูกออกไป จริงด้วยนะครับผม รู้สึกว่าในนรกแบบนี้มันจะปลูกไม่ได้นะ ก็สบายใจได้นะครับผม วิ ขึ้นไปเลย เป็นไรวะเนี่ย นี่นะครับผม ก็เห็ดในนรกก็คงจะปลูกไม่ได้เหมือนกันทุกอันนะครับผม แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคลียร์ก็เดี๋ยวผมนี่ทำให้ดู โคตรรัวเลยนะ เฮ้ย มานี่เลยแก๊ส รอที่มาใช่ไหม อยู่ในโหมดเอาชีวิตรอด มึงทำอะไรกับฉันเอาไว้เยอะ ความหัวร้อนส่วนตัวนะครับผม แล้วก็อี skeleton ทองไม่ต้องมาบ้านเลยนะ โอเค ความแค้นส่วนตัวนิดหน่อยนะครับผม ไม่มีอะไรนะ แค่ผมโดนมายิงตายหลายรอบหน่อยนะครับผม ก็เลยเป็นความแค้นส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะ แต่ไม่ว่าช่างมันเถอะ ฮะ เรามาโฟกัสกับเรื่องเห็ดในนรกกันต่อเถอะนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่ามันปลูกด้วยมะลงงองกอยหรืออะไรพวกนี้ แบบไม่แน่ใจว่ามันปลูกด้วย seed ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ seed น้ำมันเล็ด กับก้อนเนื้อ seed อันนี้ไม่ฮานะ ถ้าก้อนเนื้อ seed เจอในตัวเนี่ยไม่ฮานะ โอเค แล้วก็น่าจะปลูกไม่ได้นะครับ ปลูกอย่างนี้ไม่ได้ อือฮึ มันจะต้องเป็นหญ้าของมันนรกเลยนะครับผม แต่นรกมันจะมีที่ที่หนึ่งที่เป็นหญ้าของมันเลยนะ ใช่ไหม ไอ้ปากกระโห้ลอยได้ <laughs> ไอ้ปากกระโห้ แป๊บนึงนะ ผมขอหาดินแดนป่า What the hell is that? Oh my god ปราสาทพิกลินเหรอวะนั่นน่ะ โอ้ ปราสาทพิกลิน โอ้ ใช่ไหมวะ ใช่ ใช่ไหม หมูสามชั้น pork chop โอ้ พูดไม่น่าด่าเลย ตกเลย เดี๋ยวมันให้อาหารได้ด้วยเหรอ แล้วอันนี้ล่ะ Hello guys. มันไม่กลัว โอเคแล้ว อ๋อ ผสมพันธุ์เห็ดเนี่ย อันนี้ผสมพันธุ์ได้นะ โอเค แต่ช่างมันก่อนเถอะ เราไปหาไบโอมป่า ป่าในนรกกันเถอะ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะบินไปด้วยความเร็วเสียงครับผม ไปเลย วุ้ย มึงเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย เจอ โอ้โห ไบโอมขี้เถ้า โอ้ ไบโอมขี้เถ้า โอ้ ขี้เถ้าเต็มหน้าจอเลย โอ้ อันนี้ soul sand มั้ง ใช่แหละ จะ โอ้ ถึงกระบาล เฮ้ย ปลากระโห้ที่ไหนมันร้องว่าโยโย เอ้ย ปลามันหายากขนาดนี้เลยเหรอ โอเค ช่างหัวมันเถอะ ใช่ไหม skeleton ช่างหัวมัน ทำไมเกมไม่ตอบได้นะ เฮ้ย skeleton มันเรียนวิชาจากคาถานารูโตะมา มันแยกเงาพลังได้ แต่มันแยกมาสองร่าง ทุกคนเห็นผมไหม ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรได้ไหม แป๊บนึง อ๋อ เดี๋ยว นั่นนะเปล่า ทุกคนคุ้นๆกับเขาไหม เหมือนเราเคยเจอกันตอนที่มันนรกครั้งแรกนะ โอเค แต่เรามาโฟกัสกับเรื่องเห็ดที่นรกกันก่อนเถอะนะ โอเค นี่ เราจะลองปลูกเห็ดนรกกันก่อนนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้ปลูกอะ What the เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 มึงเป็นเห็ดไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว มึงเป็นเห็ดนะ แล้วที่ปลูก มึงเป็นเห็ดนะเพื่อน อ๋อ ดินคนละชนิดปลูกไม่ได้ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่แล้ว โอเค รู้สึกว่าจะปลูกได้ bone meal ได้นะครับผม โอเค แล้ว มึงเป็นเห็ดนะเฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นเห็ดนะ เฮ้ย ไอ้พวกไอ้สองคนนี้มึงเป็นเห็ดนะเพื่อน มึงเป็นเห็ดแล้วมึงโตมาเป็นต้นไม้ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยว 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 มึงต้นไม้นะ เฮ้ย มันเป็นเนื้อเห็ดวะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งผม เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นได้ไง เดี๋ยว มันเป็น ฟังกัสเห็ด อ่าฮะ What the heck is that? What the เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้มึงมาได้ไง What the heck is that? มันก็เหมือนไม้นี่แหละ ผมรู้สึกว่ามันก็คงเป็นเห็ดนี่แหละนะ แต่ผมอาจจะเข้าใจผิด เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมปลูกไปอย่างนี้ไม่ใช่หรือ ผมไปที่ไหนไปป่วงที่นั่น โอเค แต่ว่าเห็ดนรกมันก็ปลูกได้แหละ แต่มันปลูกออกมาแล้วมันเป็นต้นไม้กองกอย มันลงกองกอยอะไรของมันนั่นแหละ โอเค แต่โดยรวมก็มันก็มีชุมลายเอาให้เราไปทุบเล่นแล้วก็ไปตกแต่งบ้านได้นะ ใช่ไหมสเกเลตัน ได้ ยังไม่ตอบ ไม่ตอบ ไม่ตอบใช่ไหม ไม่ตอบ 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 ลากผมใช่ไหม อะไรนะ ไอ้นี่ไม่ตอบรอบสอง โป้ง จังกระหม่อม ลากผมคมนะครับผม Are you okay? ทุกคนคิดว่ายิงโดนไหม อันนี้คือนอกเรื่องกันนะ อันนี้คือบังอาจหลบได้ สเกเลตันมันคงพูดแบบ หลบอะไรวะ นี่โคตรแม่น โดนด้วย โดนหน่วยในยำกระหม่อม ลากผมคมครับ เดี๋ยว ใส่ชุดหนังเท่ขนาดนี้เลยเพื่อน โอ้โห ดีจังเลยเพื่อน ไม่ใช่แล้ว โอเค แต่มันว่า นรกเนี่ย มันก็ปลูกเห็ดได้นี่แหละ แต่เห็ดมันตรงเป็นต้นไม้ มันก็น่าจะเป็นเห็ดนี่แหละ แต่ผมอาจจะเข้าใจอะไรผิดนิดหน่อย เห็ดมันก็คงเป็นในนรกนี่แหละ แต่เห็ดในนรกต้นไม้น่ะ What the Hey yo bro. Hey yo bro. Bro เพื่อน มึงเท่จังวะเพื่อน มึงดาบเยอะอะไรด้วยนะ ผมว่ามันจะต้องเข้ากว่านี้แน่เลย แป๊บนึงนะ ก็ไหนๆก็เราก็รู้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ แต่ก่อนที่จบคลิปกันผมจะขอทำอะไรนิดนึงนะครับผม สเกเลตันเห็นนี่ไหม เฮ้ย พี่ไปไหนพี่ พี่มานี่เลย พี่บ่าวเอานี่ไป เยี่ยมมากพี่ เฮ้ย มีเสียงใส่ด้วย โคตรเท่ ไม่ พี่ต้องใส่แบบนี้ แต่ไปใส่ชุดเกราะหนังห้องนั้น ไม่พี่ อย่างพี่มันต้องใส่แบบเท่ๆหน่อยพี่ นี่พี่ต้องใส่แบบนี้ อะไร โคตรเท่ 300% นี่ อย่าไปเอาชุดหนังแบบนั้น อย่างนี้เท่กว่าเยอะเว้ยพี่ เท่พี่ นี่แหละพี่ พี่ เออ แล้วทีนี้ก็เอาขึ้นมาได้นะ เอาเดินหนีอะ เดินหนี ได้นะเพื่อน มึงเดินหนีเหรอ เกม เพราะฉะนั้น ทุกคนหลับตาไว้นะ มันไม่มีอะไรนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งการสันติแบบสงบสุขนะครับผม แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับ skeleton คนนั้นเลยนะ ทุกคนหลับตาไว้นะครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผม มันก็ไม่มีอะไรนั่นแหละ ผมก็กำลังคุยกับ skeleton แบบสันตินะครับผม ทุกคนหลับตาไว้นะทุกคน ไม่ต้องเปิดตาออกมาดูนะครับผม นี่นะครับผม โอเค เปิดตาแล้ว โอเค นี่นะครับผม มันไม่มีอะไรนะ แต่อุ๊ย อยู่ดีๆ เขาก็ตกลงมาตายเฉยเลยทุกคน เฮ้ย เขาตกลงมาตายได้ไงวะเนี่ย โอ้ ใส่ชุดในให้อะไรไม่เป็นดี นี่ ผมใส่แค่นี้ ว่าก็แบบตกลงมาตายแบบไม่รู้สาเหตุเลยครับผมเนี่ย ไทเทเนียมมาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมแค่เคยหยิบมานะครับผม ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นว่า สรุปสั้นๆง่ายๆ ก็คือเห็ดในนรกอ่ะมันปลูกได้ แต่มันใช้ bone meal เหมือนกัน แล้วก็เห็ดในนรกที่โตมามันก็แบบคล้ายๆต้นไม้เลย เราก็สามารถเอาไปทำไม้ได้นะ แต่เห็ดที่โลกก็วิธีการปลูกจะต้องใช้ยีสต์นะครับผม แต่วิธี เฮ้ย จ่าคลิปเว้ย โอเค แต่เห็ดในโลกเนี่ย เราจะต้องใช้ยีสต์ แต่ถ้าเห็ดในนรกอ่ะ เราจะต้องใช้ดินของนรกเลยนะครับผม แต่ดินของนรกเนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันอะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม แล้วมันก็กลายเป็นหินไปเลยนะ มันก็กลายเป็นหินของนรกไปเลยนะครับผม เฮ้ย เงียบดิ เงียบ shut up shut up เพื่อน Shut up man. เอ้ย you shut up shut up โอเค มาต่อกันเถอะ เอาเป็นว่าลองเอาไปทำกันดูนะครับผม ผมอยู่ในเวอร์ชั่นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้คือผมยังไม่ได้อัปเดตที่มันมีสนัฟเฟิลกับอูฐเข้ามานะ แต่ไม่เป็นไร เวอร์ชันนี้ก็จะได้อยู่นะครับผม ก็ใครได้ไม่ได้ก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับผม โอเค สำหรับไอ้ปลากระโฮ ไอ้ปลากระโฮ นั่น มึงเงียบๆไปเลย มึงจ่าชิป โอเค ไอ้ปลากระโฮ เงียบๆไป โอเค ว่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรแหละ